ถ้าพรรคส้มจะต้องตุยไป ก็ขอให้ตุยอย่างมีเกียรตินะครับ รู้สึกว่าข้างในพรรคก้าวไกลจะระส่ำระสายกดดันกันอย่างหนักจริงๆ ถ้า 44 สสกระเด็นกระดอนจากไป นั่นก็จะทำให้พรรคนี้ไม่เหลือใครที่เป็นคนเด่นคนดังคนที่มีพลังชี้นำสังคม หรือมีพลังในการเคลื่อนไหวอะไรอีกแล้ว เพราะสสที่เหลือส่วนใหญ่ก็ไม่ต่างอะไรจากนกแก้วนกขุนทอง ที่พากันได้เข้ามาในสภา เพราะว่าเกาะกระแสพรรคส้ม ซึ่งพวกเราคนไทยก็เห็นกันอยู่ ก็ไม่รู้ว่าไปคว้าใครมา จับใครมาก็ไม่รู้มาบ้าบอขี้เหล้าขี้เมาตบตีผู้หญิง นักข่มขืนอะไรก็ว่าไป เอาผ้าสีส้มห่อไว้ คนไทยก็เลือก แต่สถานการณ์ต่อไปจากนี้ถ้า 44 คนไม่เหลือแล้ว ความเสี่ยงของพรรคก้าวไกลร้ายแรงถึงขั้นล่มสลาย ไม่มีปัญญาต่อสู้อะไรต่อไปได้เลย ซึ่งก็น่าจะดูได้จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแหละครับ ถ้าพรรคก้าวไกลมองไปที่อนาคตที่อยากจะทำงานการเมืองต่อไป ก็ต้องบอกไว้ว่าท่านจะต้องลุยกับนายกอิงอิงเท่านั้น ฟันเข้าไปที่ใจกลางของรัฐบาล ซัดรัฐบาลเพื่อไทยให้ถูกโค่นล้มลงไป หรือต้องทำให้เกิดความเสียหายมากที่สุด เพื่อรักษาผลประโยชน์ของคนไทย แต่หากเป็นไปอย่างที่หลายคนปรามาสไว้ว่าพรรคก้าวไกลก็เป็นได้แค่ลูกกระจอกของเพื่อไทย ก็จะดูได้ว่าพรรคก้าวไกลจะต้องเล็งไปอภิปรายที่คุณอนุทินกับคุณพีรพันธ์เท่านั้นแหละครับ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าสสก้าวไกลเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ มีค่าเท่ากับเซไปหาเขาทำอะไรคุณพีรพันธ์ทำอะไรท่านอนุทินไม่ได้หรอกครับ ทีม backup ข้อมูลรุ่นเก่าเขาอยู่ข้างหลังอีกเพียบ ตัวเด็ดๆ 44 คนนะมาลุม2คนนี้ยังไม่รู้จะมีปัญญาล้มเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเอาพวกนกแก้วนกขุนทองมาเนี่ย จะไม่มีปัญญาทำอะไรสองท่านนี้ได้ แต่สิ่งที่จะเกิดความเสียหายที่สุดก็คือ พวกเราคนไทยก็จะได้เห็นจะๆว่าพลพรรคก้าวไกลไร้ฝีมือโดยสิ้นเชิง ตอนนี้จวนตัวทุกคนกลัวตุย ทุกคนดิ้นรนขวนขวาย กลัวไม่มีทางไปต่อไป เพราะฉะนั้นก็จำยอมต้องรับใช้เพื่อไทย เอาใจเขาให้ได้มากที่สุด เพราะว่าถ้า 44 คนจากไป อย่างน้อยอีกหลาย ๆ คนที่ได้อยู่ ก็ได้ฝากเนื้อฝากตัว อาจจะมีตำแหน่งอะไรที่เขาเมตตาโยนเศษอาหารให้ ก็จะอยู่รอดต่อไปได้ แต่มันก็จะกลายเป็นการประจานตนเองต่อสายตาคนไทย ว่าจริงๆแล้วพวกคุณไม่ได้มีอุดมการณ์อะไร ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้ประเทศไทย แค่ใช้กระแสพรรคก้าวไกล พากันเข้าไปในสภา หาประโยชน์ใส่ตัว แล้วก็ไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะสู้อะไรเพื่อปกป้องผลประโยชน์ให้คนไทย ก็ต้องถามย้อนกลับไปที่พรรคก้าวไกลว่า ถ้ายังไงก็จะต้องตุย ท่านเลือกได้ว่าจะตุยอย่างมีเกียรติ หรือจะตุยอย่างสุนัขรับใช้ ที่ถูกเขาหลอกใช้ หมดประโยชน์ไป เขาก็แค่เขี่ยท่านทิ้ง